สวัสดีครับผมสมยศนะครับผมไก่ดำภูพานครับผม วันนี้ก็ดีใจครับ ไก่ออกไข่ครบทุกตัวแล้วนะครับผม ไก่ออกไข่วันละฟองนะครับ ต่อตัวนะครับหนึ่งวันได้ไข่หนึ่งฟองนะครับผมนี่เลยครับ นี่อยู่เจ็ดตัวนะครับออกไข่เจ็ดฟองนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าคือเห็นหาเนาะไปเนาะหก หกเจ็ดโลดครับนะครับมีเจ็ดตัวนะครับมีเจ็ดตัวก็ได้เจ็ดฟองครับวันนี้ตอนนี้ก็เวลาประมาณสักสิบโมงกว่าๆนะครับ ออกไข่ตอนเช้าครบทุกตัวแล้วนะครับผมดีใจครับผม นะครับก็ เฉลี่ยแล้วนะครับผมไก่ดำภูพานสี่นะครับก็จะออกไข่อยู่ประมาณสัก หกเดือนกว่าๆนะครับผมเกือบเกือบเจ็ดเดือนนะครับผม นี่ครับก็เลี้ยงแต่ตัวเมียนะครับสวยๆเลยครับเอาไว้เก็บไข่นะเอาไว้รับประทานนะครับผมนี่ครับไข่ไม่ได้ใหญ่นะครับเพราะว่าเป็นไข่ชุดแรกนะครับ นี่ครับผม ออกไข่ครบทุกตัวแล้วนะครับเดี๋ยวคอกนี้เดี๋ยวไปดูคอกอื่นนะครับเดี๋ยวพาไปดูคอกอื่นต่อนะครับผม ปิดประตูนะครับเดี๋ยวนะครับ ผมว่า คอกนี้ก็อยู่เยอะๆนะครับสิบโมงกว่านะครับวันตอนนี้นะครับผม ดูนะครับ คอกนี้ก็ออกสองสี่หก หกนะครับคอกนี้นะครับมีหก สอง สี่หก หกเหมือนกันนะครับ หกฟองนะครับอันนี้ก็ออกไข่ครบหมดแล้วนะครับ เฉลี่ยเฉลี่ยนะครับก็อยู่ อยู่เท่ากันนะครับว่าอายุเท่ากันนะครับผม ตัวนี้ก็จะสวยๆหน่อยครับตัวที่ผมถ่ายรูปเป็นประจำนะครับตัวนี้นะครับสวยๆเลยนะครับ นี่ครับ ภูพานสี่นะครับผมเน้นนะครับเน้นออกไข่นะครับเน้นไข่ดกนะครับภูพานสี่นะครับไข่ที่ไม่บริโภคเนื้อนะครับ เราก็เลี้ยงไว้บริโภคไข่ก็ได้นะครับสำหรับภูพานสี่นะครับ นะครับสีสวยๆนะครับ เนี่ยตรงนี้ตัวนี้ก็ทำความสะอาดบริเวณน้ำนะอาหารที่ให้นะครับเมื่อกี้โดนน้ำไปนิดนึงนะครับ นี่ครับอาหารที่ให้ เป็นอาหารไก่ไข่นะครับระยะไข่นะครับ นี่เลยครับผมสีสีสวยๆนะครับผม นี่ครับผม เห็นไหมครับเห็นไหมครับเดี๋ยวดูคอกนู้นแต่คอกนู้น นะครับคอกนู้นมีอยู่สี่ตัวนะครับ ยัง คอกนู้นกำลังกำลังจะไข่เหมือนกันนะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็พามาดู ไก่ดำภูพานสี่นะครับ แค่นี้นะครับผม สำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณมากครับผม ที่ติดตามรับชมช่องสมยศไก่ดำภูพานนะครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ